คุณผู้ชมฮะสักครู่นะฮะที่เพิ่งจบไปถ้าใครได้ติดตามรับชมผ่านทางหน้าจอ
ค่ะ
NBT นะครับแล้วก็ในส่วนของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเข้าใจว่าหน้าจอโทรทัศน์หลายๆช่องนะครับก็รับสัญญาณจากสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT นะครับที่ได้มีการถ่ายทอดสดในส่วนของพิธีรับพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่เพิ่งเสร็จสิ้นไปนะครับตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็นะสักครู่ภาพบรรยากาศสดๆณขณะนี้นะครับก็ยังเห็นลักษณะของการร่วมแสดงความยินดีนะครับของบุคคลต่างๆที่เข้ามาร่วมแต่ย้อนไปนะตั้งแต่ก่อนที่จะ
ค่ะ
มีในส่วนของพิธีเริ่มต้นเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับนี่ทางคุณอนุทินนะครับก็ยืนต่อแถวก็จะมีทั้งในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนี่นะที่น่าจะเข้ามาร่วมรัฐบาลในครม.ชุดใหม่เนี่ยสักครู่ก็จะมีจากหลากหลายพรรคนะครับทั้งในส่วนของประชาธิปัตย์นะครับทั้งในส่วนของพรรคร่วมต่างๆนะครับที่คิดว่าน่าจะมีการยืนยันกันณขณะนี้เบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานคุณอนุทินออกมาให้สัมภาษณ์เองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของโผครม.ที่มีในมือเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน
ค่ะ
100% แต่จะเป็น
ค่อนข้างจะนิ่งแล้ว
ค่อนข้างจะนิ่งแล้วแต่ว่าจะเป็นใครอะไรอย่างไรถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวจะเปิดเผยกันเองนะครับสักครู่ภาพอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแผงคือฝั่งแยกสองฝั่งฝั่งขวานี่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือฝั่งขวาคือบรรดาพรรคร่วมนะครับพรรคร่วมรัฐบาลที่จะมาประกบนี่มีคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับมีคุณอัคราพรหมเผ่ามีคุณนิพนธ์บุญญามณีนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายท่านมีคุณสุชาติชมกลิ่นนี่อาจารย์แหม่มนฤมลนะครับที่อยู่ขอบด้านขวาอีกขอบนี่ก็คือคุณธรรมนัสอีกขอบด้านซ้ายสักครู่อีกฝั่งฝั่งตรงข้ามกันก็เป็นทั้งในส่วนของ
ค่ะ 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 ฝั่งด้านซ้ายค่ะ
รัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารพรรคของภูมิใจไทยแล้วก็จะเป็นครอบครัวคือจากแถวเนี่ยจะเป็นครอบคุณอนุทินก่อน
ครอบครัว ค่ะ
นะฮะแล้วก็ครอบครัวคุณอนุทิน
ไล่เรียงไปคุณภรรยาของคุณอนุทินมีคุณพ่อมามีคุณแม่มาด้วยลูกชายก็มาวันนี้ค่ะ
ครับ ใช่ ครับครอบครัวแล้วก็ถัดจากในส่วนของครอบครัวก็จะเป็นบรรดาของคณะผู้บริหารของพรรคภูมิใจไทยนะสักครู่ที่ถัดจากคุณแม่เนี่ยก็เป็นคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับก็จะมีหลากหลายท่านนะครับคุณชัยชนกชิดชอบสักครู่ที่จะได้เห็นในภาพในเฟรมเนี่ยก็จะเห็นในกลุ่มของบรรดาคณะกรรมการบริหารของพรรคภูมิใจไทยนะครับที่เข้ามาร่วมในส่วนของพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่
ของพรรค ค่ะ อืม
32 ของประเทศไทยซึ่งหลังจากนี้เท่ากับว่าณขณะนี้ 7 กันยายนจะถูกเป็นการจารึกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอีกหนึ่งวันก็คือเป็นวันที่เราได้มีนายกรัฐมนตรีคนที่
ค่ะ
32 ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะแม้
วันนี้เป็นทางการแล้วนะ
วันนี้เป็นทางการแม้ว่าเราจะรู้ตั้งแต่วันที่ 5 ก็คือวันที่โหวตของสภาที่คุณอนุทินเนี่ยได้คะแนนเสียงความไว้วางใจจากสภา
ค่ะ
311 เสียงให้นะครับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าวันนี้พอเสร็จจากการโหวตในสภาปุ๊บทางประธานสภาอาจารย์นอก็นำรายชื่อคุณอนุทินขึ้นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาก็เท่ากับว่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วขั้นตอนหลังจากนี้เชื่อว่าเดินเกมเร็วนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่
ค่ะ
มีประเด็นการสิ้นสุดลงของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 นะครับคุณอนุทินกับในส่วนของพรรคประชาชนที่ในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็มีการรวมเสียงแล้วก็มีการนำเสนอชื่อทำ MOA กันนะครับแล้วก็มีการเสนอชื่อปุ๊บแล้วก็ขั้นตอนถัดจากนี้ก็คือการนำเสนอรายชื่อของครม.
ค่ะ ทำ MOA กัน ค่ะ
ขึ้นทูลเกล้าพอโปรดเกล้าลงมาก็คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็จะได้เดินหน้าทำงานต่อเรียบร้อย
ซึ่งรายชื่อครม.เนี่ยหลายคนก็จับตานะคะว่าจะเป็นใครกันบ้าง
ครับ
บางก็แซวว่าเอ๊ะเหมือนแบบว่าคนหน้าเดิมๆจากเมื่อก่อนเคยร่วมรัฐบาลเก่าแล้วก็มาร่วมในชุดนี้ด้วยก็มีนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นผสมกันหลากหลายที่เป็นโควต้าของคนนอกก็มีอย่างเมื่อวานนี้ที่มีการประชุมที่พรรคภูมิใจไทยช่วงบ่ายก็เหมือนจะเป็นการเฉลยไกลๆนะคะว่า
ครับ
คนนอกที่จะมาร่วมงานในครม.คุณอนุทินที่เรียกว่าอนุทินหนึ่งเนี่ยจะเป็นใครบ้าง
คุณอนุทินบอกแหมมาขนาดนี้ก็รู้หมดสิ
<laughs> รู้หมดเลยสื่อก็จับตากันตั้งแต่เช้าคือตั้งแต่เช้าเนี่ยสื่อไปเฝ้าที่ที่ทำการพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่บางส่วนแยกขึ้นไปที่ชั้น 4 ของที่ทำการพรรคคือไปจัดเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมพร้อมรับพระบรมราชโองการในวันนี้ก็มีทางเลขาของสภาก็เดินทางมาด้วยเจ้าที่ NBT เราก็ไป
ใช่
ตั้งกล้องเตรียมความพร้อมที่จะถ่ายทอดสดในวันนี้
ใช่
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงเที่ยงเที่ยงนิดนิดนึงคุณอนุทินเดินทางถึงพรรคพอไปถึงก็ขึ้นไปประชุมเลยตอนแรกไม่ได้ให้สัมภาษณ์
ครับ
พอหลังจากนั้นลงมาก็นี่ค่ะควงเหมือนว่าที่รัฐมนตรีคนนอก
ครับ
3ท่านมานั่งดื่มกาแฟด้วยกันมานั่งทานเค้กด้วยกันทุกคนก็เลยพยายามจับสังเกตว่าเอาละน่าจะนิ่งแล้วล่ะเรื่องโผครม.ค่ะ
ซึ่งบรรดาครม.โดยเฉพาะคนนอกที่มาเนี่ยก็ถือว่าชื่อชั้นเนี่ยได้รับการยอมรับจากคนในแวดวงนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ากันเมื่อสักครู่นี้เองไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อสายๆตะกี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้เดี๋ยวระหว่างนี้ตอนนี้เนี่ย คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยถ้าดูจากภาพสดเนี่ยก็คือยังมีการถ่ายรูปแสดงความยินดีกับคนที่มาร่วมในส่วนของพิธีนะครับและเดี๋ยวอีกสักครู่ตอนนี้พิธีพระบรมการรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาเนี่ยเขาจัดขึ้นที่ชั้น
ค่ะ
4 ของพรรคภูมิใจไทยอีกสักครู่จะลงมาที่ชั้น 2 และจะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับระหว่างนี้ก่อนที่จะรอสัญญาณสดนะครับจากทางพรรคภูมิใจไทยที่จะส่งเข้ามายังห้องส่งแล้วก็จะถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน
ค่ะ